พี่น้องที่เคารพครับ ผมต้องประกาศข่าวสำคัญกับพี่น้อง ระหว่างที่เรารวมตัวกันล้นหลามอยู่ตรงนี้ ในกรุงเทพเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ หัวหน้าชลน่านหัวหน้าแพทองธารเลขาประเสริฐพานทองแท้และองคาพยพของพรรคเพื่อไทยพบมวลชนสนามแตกมาตั้งแต่ปักธงชัยมาคงมาในเมืองนครราชสีมาปรากฏว่าเมื่อบ่ายพลเอกประยุทธ์หาหมอแล้วครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงพี่น้อง ผมพูดบนเวทีการเมืองเอาเรื่องโกหกมาพูดไม่ได้ ข่าวเขารายงานผมนั่งดูโทรศัพท์พลเอกประยุทธ์ต้องพบแพทย์ เพราะว่าอยู่ๆมือบวม มือข้างขวามันบวมเอาบวมเอาบวมเอา หมอตรวจสอบพบว่ามีความผิดปกติ แต่ไม่ได้รายงานว่าผิดปกติตรงไหน แต่ผมพอมีความรู้อยู่บ้าง โดยปกติเนี่ยนะครับมือมันไม่ใช่จะบวมขึ้นง่ายๆคนทั่วไปถ้าอยู่ๆมือบวมขึ้นมาแล้วก็พี่น้อง โดยปกติอยู่ๆถ้ามือบวมขึ้นมาแบบนี้ก็มักจะ รักษาได้ แต่มันเป็นลางท่านว่าไหมมันเป็นลาง แพทองธารชินวัตรอุ้มท้องเจ็ดเดือนกว่าเดินก้าวฉับฉับฉับคล่องแคล่วรวดเร็วขึ้นบันไดเวทีพูดจาฉะฉานชัดเจนคมคายนี่คนท้องเจ็ดเดือนกว่าประยุทธ์นาชายชาติทหารแท้ๆเดินดีๆมือบวมขึ้นมาได้มันเป็นลาง มันเป็นลาง แล้วไม่ใช่แค่ลางเดียวนะครับ เมื่อวานนี้ประยุทธ์ไปอยุธยา วันนี้แพทองธารมาโคราช สักการะยาโมเมื่อตอนเที่ยง แพทองธารชินวัตรกราบสักการะและชักดาบคมกริบ ขึ้นบูชายาโม ยอดวีรสตรีผู้อาจหาญ ทุกอย่างเป็นไปอย่างยิ่งใหญ่อลังการ เมื่อวานประยุทธ์ไปอยุธยากราบสักการะบารมีพระนเรศวรจะถวายดาบดาบหล่นครับ อันนี้แหละครับ มันเป็นลางบอกเหตุ นั่นดีนะครับที่เป็นดาบ ถ้าเป็นหอกแล้วก็เขาจะเรียกหอกหักครับ ผมเนี่ย ไม่ได้รู้สึกมีความสุขสาแก่ใจอะไรกับอาการเจ็บป่วยของท่านนะครับก็ขอให้ท่านหายเร็วๆแต่การที่มือบวมอย่างนี้เนี่ยจะเรียกว่าผู้นำรัฐบาลไม่ได้แล้วครับต่อไปต้องเรียกผู้นำรัฐบวม และผมว่าบางทีเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บ ที่มันมารุมเอาเฉยๆเนี่ยบางทีมันแก้แค้นนะครับ ข่าวเขาว่ามือขวาก็มือนี้ไงที่เซ็นกฎหมายนิรโทษกรรมตัวเองก็มือนี้ไงที่เซ็นตั้งสวสองร้อยห้าสิบคน ก็มือนี้ไงที่เซ็นประกาศว่าตัวเองเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติมือนั้นไง ดังนั้นพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหลายเราไม่ต้องกลัวมือบวมเราจะรวมมือของเราไปกาพรรคเพื่อไทยให้แลนสไลด์ไล่ประยุทธ์กลับบ้าน ตกลงกันอย่างนี้ไหมครับ พี่น้องที่เคารพ พรรคเพื่อไทยไม่ต้องขาน นี่ก็ให้ความร่วมมือสุดๆพี่น้องครับ พรรคเพื่อไทย เราทำงานเป็นทีมครับเห็นไหมครับมานี่ทั้งองคาพยพ พี่น้องก็จะเห็น ว่าหัวหน้าพรรคหัวหน้าครอบครัวนำพาทีมงานมาทั้งหมดเพื่อพบกับพี่น้องที่นี่ ไม่ต้องกังวลพี่น้องณัฐวุฒิเวลาปราศัยทีเนี่ยคนดูเป็นล้านล้านวิวดังเป็นพลุแตกครับ ไม่มีปัญหา หันมาทางนี้ เพราะว่าโดรนเนี่ยเขากำลังถ่ายภาพ ถ้าถ่ายแล้วพี่น้องจะหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง คนดูเขาจะหาว่าพี่น้องทอดทิ้งผมไป โดรนนั่นพิธีกรอนุสรณ์เขาบอกอยู่แล้วว่าภาษาเต็มๆเขาเรียกอากาศยานไร้คนขับ อันนี้ประชาชนซื้อเองได้อากาศยานไร้คนขับเนี่ยแต่ถ้ารัฐบาลชุดปัจจุบันซื้อเด็ดกว่านั้นครับเรือดำน้ำไร้เครื่องยนต์ พี่น้องครับ ผมกำลังบอกว่า ทีมพรรคเพื่อไทย เราไม่ได้มีเท่าที่เห็นนี่ ที่ยังไม่มาทุกคนก็รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่จะผลักดันนโยบายแก้ปัญหาให้กับพี่น้อง สองวันก่อนหัวหน้าพรรคเซ็นแต่งตั้งประธานที่ปรึกษาครอบครัวหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยคุณเศรษฐาทวีสินมาร่วมทีมเพื่อไทยคนหนึ่ง หลังจากนั้นอีกหนึ่งวัน มีหนังสือแต่งตั้งทีมเศรษฐกิจชุดใหญ่บุคคลระดับชาติเต็มชุดมาเป็นทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย นี่เราทำงานกันเป็นทีมแบบนี้ ที่โคราชก็มีการประกอบทีมกันครั้งยิ่งใหญ่ นี่คือการจับมือรวมพลังกันครั้งสำคัญในนามพรรคเพื่อไทย แม่ทัพคนดีคนเดิมของเราที่โคราชประเสริฐจันทรรวงทองอยู่นี่ เสริมเข้ากับทีมงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมามาเต็มทีมอยู่บนเวทีนี้ สื่อมวลชนเขารายงานวิเคราะห์ข่าวว่าคราวนี้โคราช สิบหก เขตเพื่อไทยคงยกจังหวัดแน่นอนเพราะเป็นการจับมือกันครั้งแรกระหว่างฐานเดิมของเพื่อไทยกับคณะจากโรงแป้งโรงแป้งนี่แป้งมันนะครับไม่ใช่มันคือแป้ง คนละคนกัน ดังนั้นพี่น้อง เที่ยวนี้โคราชถือว่าดรีมทีมเขตหนึ่งถึงเขตสิบหกขอให้เพื่อไทยเขตสิบเจ็ดเป็นต้นไปใครเอาก็ให้เขาไปเลย มันมีแค่สิบหกเขตนี่แหละ แต่ในรัฐบาลชุดปัจจุบัน มันไม่ได้มีสภาพทีม จะเป็นทีมได้ยังไงล่ะครับขนาดสามปออยู่ด้วยกันห้าหกสิบปีมันยังแตกกันเป็นคนละทีม ถามว่า พรรคเพื่อไทย ใครเป็นหัวหน้าพรรคก็หมอชลน่านไง ใครเป็นเลขาธิการก็ประเสริฐไง ใครเป็นหัวหน้าครอบครัวแพทองธารไงเล่า ใครเป็นแคนดิเดตนายกก็ หมอก็ไม่ยอมประกาศสักที พี่น้อง แคนดิเดตนายกตัวนายกต้องรอหมอชลน่านประกาศ ผมนี่ทำตัวเหมือนคนไข้รอหมอประกาศอยู่นี่แหละผมจะได้ประกาศต่อ แต่ของเรามีครบ ใครเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเศรษฐาไง ใครเป็นประธานฝ่ายเศรษฐกิจฝ่ายนโยบายหมอพรหมินทร์ไงใครเป็นที่ปรึกษาบ้างอาจารย์พันศักดิ์ไง อาจารย์สุภวุฒิสายเชื้อไง ด็อกเตอร์ปานปรีไง คุณเศรษฐาไง ไปดูรัฐบาลชุดนี้ถามว่าใครเป็นนายกประยุทธ์ไง ใครเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจก็ประยุทธ์นะ ใครเป็นหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงประยุทธ์อีกยังไง ใครเป็นแคนดิเดตนายกก็ประยุทธ์อีกทั้งหมดโลกหมุนรอบตัวประยุทธ์อยู่คนเดียว แล้วมันจะเก่งอะไรนักหนา ถ้าเก่งจริงอะแปดปี พี่น้องไม่ลำบากยากเข็นคนโคราชไม่ออกมาใช้เชียร์พรรคเพื่อไทยกันล้นหลามขนาดนี้หรอกครับ ในแปดปีใครอยู่กับประยุทธ์ลำบากเจ็บปวดขอเสียงดังดัง ดังให้ประยุทธ์ได้ยินเลย อ้างว่าเกิดโคราช ใครเป็นคนข้างบ้านที่ประยุทธ์เกิดผมว่าต้องได้ยินเสียงนี้บ้างละ พี่น้องครับ การเดินหน้าของประเทศ มันต้องเดินด้วยความหวัง มันต้องเดินด้วยพรรคการเมืองที่มีพลังสร้างสรรค์ในการขับดันนโยบาย นโยบายดีๆใครก็พูดได้แต่พรรคที่ทำได้จริงคือเพื่อไทยความจริงในประวัติศาสตร์เป็นข้อยืนยัน สามสิบบาทรักษาทุกโรคจะกลับมาฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกฟรี กองทุนหมู่บ้านกลับมาโอท็อปกลับมา เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม แอล กลับมายาเสพติดออกไป อยู่กับประยุทธ์จันทร์โอชา บ้านเมืองเต็มไปด้วยยาบ้า ลูกหลานถือบ้องกัญชาไปโรงเรียนอยู่กับพรรคเพื่อไทยคือลูกหลานสู่อ้อมอกพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผมบอกพี่น้องไว้เลยนะครับ ว่าการเลือกตั้งคราวนี้ มันสู้กันสองมุมเท่านั้นเองไม่ซับซ้อน บางคนถาม ว่าเพื่อไทยจะจับมือกับใครไหม ณัฐวุฒิคิดว่าควรจะจับหรือไม่จับกับใคร ไม่ต้องมาถาม ผมแค่ระวังอย่าให้มันมาจับผมเข้าไปอีกทีนี่ผมก็ยุ่งจะตายหาอยู่แล้ว แต่พี่น้องเรื่องมันไม่ซับซ้อน เรื่องมันมีอยู่ว่า ถ้าเพื่อไทยไม่แลนสไลด์เพื่อไทยได้ไม่เกินครึ่ง ประยุทธ์ ประวิตรและพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันเขาก็จะจับมือกันแล้วใช้เสียงสองร้อยห้าสิบสวตั้งประยุทธ์เป็นนายกแล้วเอาเก้าอี้นายก ตกงูเห่าจากพรรคการเมืองต่างๆเขาจะทำแบบนี้ แต่ถ้าเพื่อไทยแลนสไลด์เกินครึ่งเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยแก้ปัญหาให้กับประชาชน ฝ่ายเขาเนี่ย เขาทำทุกอย่างทุกทางเพื่อเรื่องเดียวนะครับ คืออย่าให้เพื่อไทยถึงครึ่ง เพราะถ้าเพื่อไทยเกินครึ่ง ความชอบธรรมที่จะให้สวสองร้อยห้าสิบคนยกมือให้ประยุทธ์จะหมดไปเนื่องจากจะตั้งประยุทธ์เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่แพ้เพื่อไทยเพียงพรรคเดียว แต่ถ้าเพื่อไทยไม่ถึงครึ่ง มันเอาแน่ มันมาแน่ สสหลายต่อหลายคนถูกเล็งว่าตอนเดินเดินเข้าสภาแต่พอกล้วยมาเลื้อยคลานเป็นงูเห่าตามเข้าไป ดังนั้นถ้าจะเอาชนะรัฐบาลนี้ ถ้าจะเดินหน้าประเทศไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ถ้าจะไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาและพวกกลับบ้านมีทางเดียวเข้าคูหากาเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคยกจังหวัดยกประเทศ ไม่มีทางอื่นพี่น้องครับ แล้วดูพวกเขาเนี่ย พี่น้องอย่าไปนึกนะ ว่าเขาโกรธกันจริง อย่าไปเข้าใจว่าระหว่างประยุทธ์กับประวิตรเขาจะผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ ดูลีลาที่เขาเล่นสิครับ เขาก็เกื้อหนุนกันอยู่ในที พลเอกประยุทธ์เวลาเดินไปไหนมาไหน ก็มักจะพูดคุยกับประชาชน บอกว่าจะขึ้นเงินเดือนอบต.บอกว่าจะให้ผลประโยชน์โน่นนั่นนี่อันนี้ประเภทบอกว่าจะให้ ในขณะที่พลเอกประวิตรแกออกแนวหน่อมแนม เดินไปไหนก็เอียงแก้มให้คนหอมไปเรื่อยๆ ที่กรีดกรีดนี่ไปดักหอมก็มาบังแล้วสิท่า อย่าเชียวนะ ผมยืนยันว่าหอมไปไม่เกินสามวันท่านจะสะดุ้งตื่นเพราะฝันร้าย พี่น้องครับ เขา มีผลประโยชน์ทางอำนาจร่วมกัน แต่เรา มีผลประโยชน์แห่งอนาคตอยู่ด้วยกัน ถ้าเพื่อไทยไม่แลนสไลด์คราวนี้ พรรคเพื่อไทยก็จะเผชิญคลื่นลมอย่างหนักทางการเมืองในขณะเดียวกันถ้าเพื่อไทยไม่แลนสไลด์ประชาชนก็จะอยู่ในกองทุกทนเหมือนกับแปดปีที่ผ่านมาอย่างแก้ไขไม่ได้ ดังนั้น เราจึงเป็นหลังพิงของกันและกัน เราจึงมีเพียงพลังของกันและกันเท่านั้น ที่จะเดินไปข้างหน้าและเอาชนะพวกเขาได้ อย่าไปเคลิ้มกับจดหมายพลเอกประวิตรนะครับ แกเขียนจดหมายมาสามสี่ฉบับแล้ว ฉบับล่าสุดเขียนว่าเข้าใจอนุรักษ์นิยมเข้าใจเสรีนิยมรู้แล้วว่าวิถีเผด็จการแก้ปัญหาไม่ได้จะให้บ้านเมืองเดินหน้าไปกับประชาธิปไตยเขียนดี อ่านสละสลวยแต่ประธานโทษนะครับหัวใจผมผมไม่เชื่อ ถ้าพลเอกประวิตรจะแสดงความจริงใจไม่ต้องเขียนจดหมายไปชวนน้องสองปอกลับบ้านด้วยกันทั้งสามปอและผมจะเชื่อ ดังนั้นขอฝากเสียงจากนายณัฐวุฒิใสยเกื้อ ไปจนถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณผ่านสื่อสารมวลชน ถ้าพลเอกประวิตร ชวนน้องสองปอและกลับบ้านพร้อมกันทั้งสามปอให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าตามวิถีทางประชาธิปไตยไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนไม่ว่าท่านอยู่กับใครนายณัฐวุฒิจะไปหอมแก้มท่านด้วยตัวเอง ได้ขนลุกกันมั่งละ แต่ ถ้าไม่เช่นนั้น พี่น้องครับ ตั้งใจให้มัน พรรคเพื่อไทยไม่มีพันธมิตรไม่มีพรรคพี่พรรคน้อง ไม่มีพรรคที่จะให้ท่านแบ่งใจเป็นสองเขตเอาเขาปาร์ตี้ลิสต์ให้เพื่อไทยถ้าไม่ได้กาเพื่อไทยเท่ากับเปิดโอกาสให้ประยุทธ์จันทร์โอชาก็เท่านั้นเองครับพี่น้องไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ ส่วนพลเอกประยุทธ์ ผมอยากจะพูดกับท่านตรงๆเหมือนกันนะครับความจริงผมอบรมท่านไปแล้วผ่านทางจอโทรทัศน์ แต่อยากจะพูดอีกทีหนึ่ง ว่ามองโลกต้องมองให้กว้าง เปิดใจให้มาก อยู่ในตำแหน่งสำคัญมาเที่ยวคับแคบกระแนะกระแหนคนได้ยังไง พรรคเพื่อไทยตั้งคุณเศรษฐา นักข่าวก็ไปถามว่าคิดยังไงก็พูดออกมาดีๆก็จบหรือไม่พูดอะไรก็ไม่มีใครเขาว่าฉลาด แต่นี่ไม่ฮะ กระแทกแดกดันเขา เขาไปไกลเขาไปไกล เขาประสบความสำเร็จอะไรฮะ เขาทำงานอะไรมาคุณเศรษฐาเนี่ยเขาทำงานอะไรมาผมอยากรู้นักฮะ ประเทศนั้นไม่ใช่บริษัทนะเขาไปไกล คุณประยุทธ์ ใครๆก็รู้ ว่าประเทศไม่ใช่บริษัทแต่คุณรู้หรือยังว่าประเทศก็ไม่ใช่ค่ายทหารเช่นเดียวกัน ว่าประชาชนก็ไม่ใช่พลทหารเช่นเดียวกัน ต้องเข้าใจนะครับ แปดปีมันนานเกินพอและมันเจ็บเกินไป ไหนแปดปีผ่านมาแล้วใครยังอยากจะเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายกมือให้ผมเห็นหน่อยครับ ยกมือได้ไม่มีปัญหาแล้วครับผมจะให้ทีมงานไปถ่ายรูปส่งให้ร่างทรงดู ผมว่าท่านต้องโดนของครับ แต่ถ้าใครบอกว่าแปดปีผ่านไปไม่เอาแล้วจะเลือกเพื่อไทยเท่านั้นขอเสียงหน่อย ดังๆเองหน่อย เชียร์หรือไม่เชียร์ พรรคไหน พรรคไหน ยกจังหวัดใช่ไหม ทั้งประเทศใช่ไหมขอเสียงดังๆแลนสไลด์ขอบคุณครับ